สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่ พันธุ์ไทย คอฟฟี่นะครับ นี่ ที่นี่มีเครื่องดื่มกับอาหารนะครับ นี่ของผมเป็นโกโก้ช็อกโกแลตนะครับ กับชาไทย และก็นี่เมนูอันที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ
ปังแฮมชีสใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับ
ข้างในก็จะมีแฮมกับชีส
โอ้ร้านก็สวยงามนะครับลูก อืม
สวยงามมากเลย
นี่ครับ อือหือ
ที่นี่มี
มีขนมเค้กด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของกินนะครับ
โอ้มีเครื่องดื่มขนมปังมีขนมเค้ก
มีเครื่องดื่ม
อร่อยไหมครับ เอาลองกินเลยค่ะ
อร่อยมาก
ดูบรรยากาศดีนะคะอยู่หน้าถนนด้วย
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ดูเนี่ย เป็นร้านเพิ่งมาเปิดใหม่อะค่ะ
เป็นร้านเปิดใหม่พวกเราเพิ่งมานะครับ
อ่ะ น้องพอทานเลยค่ะ หรือน้องพอจะพาไปดูเครื่องอาหารว่ามีอะไรบ้างไปเมนูไปไหนไม่
โอเคครับ
นะคะจะพาไปดูอ่ะ มีอะไรบ้างไปดูไป
ขออนุญาต
มีนี่
โชว์อาหารนะครับ
อันนี้มีอะไรมีข้าวโอ๊ตมีขนม
นี่
เอาไปดูซิที่น้องพอชอบอยากกินมีอะไรบ้างเลย
มีเค้กช็อกโกแลต กับน้ำหวาน
อันไหนที่น้องพออยากกินนี่อะไรนะบลูเบอร์รี่ชีสพาย
อันนี้ครับ 40ลด40อ่ะ
อะไรครับอ๋อ40 บาทนั่นแหละครับที่น้องพอชอบอันนี้มีพวกชิฟฟ่อนใบเตยมีเค้ก
ใช่
ด้านล่างนี้มีเป็นพวกขนมจีบด้วยนะคะลูก
แล้วก็ มีเป็นขนมจีบไก่ด้วย
อืม โอ้น่ากินทุกอย่างเนาะ
อู้แถมมียาหม่องให้ด้วยครับ
อันนี้เป็นปังพิเศษแฮม อันนี้น่ากินนะคะลูกอันนี้ ครัวซองไส้หวานก็มีนะคะ
ของโปรดน้องพอเลย
ของโปรดน้องพอเนาะของกินมีเยอะนะคะ
นี่ครับ 45 บาทของโปรดเลย
น้องพอกลับไปที่โต๊ะค่ะ
โอเค
เออไปนั่งกินดีกว่า